ต่อกันที่ part ที่สองนะครับ ซี เอ็กซ์ สาม Signature เดี๋ยวพาเข้าไปดูภายในกันนะครับ บอกเลยว่าราคาดีมากแปดเก้าเก้าไปดู อ่า part ที่แล้วนะครับ เดินดูรถรอบคันไปเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวมาต่อกันที่ภายในรถกันนะครับ ภายในรถ บอกเลยนะฮะว่ายังแรม ฟืบ โอ้ my god เบาะไฟฟ้า ใครว่า Mazda ตัดออปชันนะครับ รุ่นท็อปบอกเลยนะฮะว่าจัดมาให้เต็มแน่นอน มี memory ให้สองตำแหน่งปรับได้สิบทิศทางนะครับ นี่เบาะไฟฟ้ามีตรงต้นขาปรับได้ด้วยนะฮะ ดีไซน์เบาะภายในออกแบบให้รองรับกับสรีระกับคนขับนะครับ เป็นหนังตัดด้วย trim ขอบที่เป็นโทนสีออกฟ้าๆนิดนึง ตรงนี้เป็นหนังกลับนะครับ เป็นหนังทั้งหมดนะฮะ แล้วก็เดิน trim ของลูกศร เป็นลูกศรแบบลงแบบนี้เลย สวยมากนะครับ ให้ดูพวงมาลัยมี Adaptive Cruise Control มาให้เป็นหุ้มหนังมาให้นะฮะ Paddle Shift มีมาให้นะ แล้วก็ไฟหน้าอัตโนมัติมีมาให้ ปัดน้ำฝนอัตโนมัติมีมาให้นะครับ มีระบบเตือนรถว่าเบี่ยงออกนอกเลนด้วยนะฮะ ภายใน Air Auto นะ Wireless Charge ไม่ถูกตัดนะครับ ปีนี้ เบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold ครบนะครับ มีที่เท้าแขนนะฮะ ตัวนี้ ซี เอ็กซ์ สาม มีที่เท้าแขนทุกรุ่นนะครับนี่เครื่องเสียงเป็น Bose นะครับผม อ่า ตรงกลาง เอ้ย ตรงคอนโซลด้านข้างนะครับ ตัดด้วยโทนสีออกน้ำเงินนิดนึง ข้างในมันจะเป็นลายที่เหมือนแบบเป็นรูๆหน่อย ตรงนี้เป็นบุหนังเดินด้ายจริงมาให้ แบบนี้เลย กรอบช่องแอร์ เป็นออกสีส้มทองนะครับ ตัดด้วยด้าย trim สีส้มทองแบบนี้นะครับสลูปมีมาให้นะ นี่สลูปนะครับ เปิดม่านฟึบแบบนี้ได้เลย ด้านหลัง ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้มีที่เท้าแขนมาให้นะ ที่เท้าแขนปึ๊บ เปิดได้ไหม มีช่องใส่แก้วน้ำมาให้ ด้านหลังไม่มีแอร์ตอนหลังก็จริงนะครับ แต่ว่าจะมีช่องแอร์เป่าลงมาที่เท้ามาให้นะครับ สวยมากเลยฮะ ประมาณนี้เลยนะครับ อ่ะ ก็ใครที่อยากดูคลิปตัวเต็มเดี๋ยวดูผ่านช่องทางผ่านเอ่อบ้านแดงของผมได้นะครับ เดี๋ยวผมลงคลิปตัวเต็มไว้ให้นะ